สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับคลิปดีๆนะครับมีประโยชน์นะครับ วันนี้นะครับมาพบกับพี่กิตนะแห่งร้านคิดนอกกรอบแกลเลอรี่นะครับ วันนี้เนี่ยสินค้าที่พี่กิตจะมาแนะนำก็คือ โครงกรอบลอยสำเร็จรูปอ่า โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันใช้ยังไงนะครับ อ่า นะครับเป็นไม้กระดานนะครับแข็งแรงนะครับ อ่าระหว่างนี้นะครับก็มีคำถามจากน้องๆนะครับเข้ามามากเลยนะครับว่าอยากทำธุรกิจกรอบลอยนะครับเริ่มต้นยังไงดีนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะบอกน้องๆเลยว่านะครับ <coughs> อุปกรณ์ที่ใช้ไม่ได้มีมากมายเลยนะครับเท่าที่กิจพี่กิจเตรียมมาวันนี้นะครับอ่ะมาดูกันเลยว่าเราควรจะมีอะไรบ้างในการทำกรอบลอยหนึ่งชิ้นนะครับก็หนึ่งเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวจะมาให้ดูกันชัดๆนะครับอันนี้เป็น ภาพอัดอ่าภาพอัดจากร้านแลบนะครับ พร้อมเคลือบเรียบร้อยนะครับสำหรับน้องๆที่ ยังไม่อยากลงทุนในการเคลือบรูปเองนะครับให้ทางร้านแลบ เคลือบรูปมาให้ด้วยได้เลยนะครับมีค่าใช้จ่ายเพิ่มแต่ก็ดีกว่าที่เราจะไปลงทุนนะครับถ้ายังอยากจะ ลองทำก่อนได้เลยนะไม่ต้องรอนะครับสั่งร้านอัดรูปแล้วก็เคลือบพร้อมเคลือบนะครับ รูปนะครับพร้อมเคลือบหนึ่งใบนะครับส่วนวิธีการเคลือบใครอยากดูเดี๋ยวพี่กิจจะมาแนะนำอีกทีนะครับ สอง โครงกรอบลอยสำเร็จรูป ทางร้านคิดนอกกรอบนะครับอ่าอยู่ใน Air Bubble เรียบร้อยนะครับ ได้พร้อมกับ <coughs> หูแขวนนะครับเดี๋ยวจะขยายภาพไปดูนะครับ หูแขวนได้น็อตนะครับมันเล็กนะครับได้คู่กันครบตามจำนวนนะครับครบตามจำนวนนะครับ อุปกรณ์อย่างอื่นนะ มีคัตเตอร์นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวซูมให้ดูไขควง นะครับ ไม้ยางปาด นะ นะครับแล้วก็ ไม้บรรทัดเหล็ก โอเคเดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆเลยนะครับ มาดูกันใกล้ๆเลยอ่านะครับอย่างที่บอกไปนะครับ <coughs> อันนี้เป็น โครงกรอบลอยสำเร็จรูปนะครับมีน็อต น็อตอยู่ไหน นี่นะครับ อืม อ่าโอเคนะครับครบตามจำนวนนะครับ
ไม่
<coughs> อ่าเดี๋ยวเรามารีวิวนะครับแกะชิ้นงานดูเลยนะครับการกระแทกมีให้นะครับหลังจากเราทำชิ้นงานเสร็จ เก็บห่อชิ้นงานนั้นส่งลูกค้าได้เลยนะครับการกระแทกนะครับ <coughs> รูปนะครับเคลือบเรียบร้อยแล้วนะครับกันน้ำเรียบร้อยนะครับ อ่าเป็นกระดาษแลบนะครับกระดาษแลบอ่า <coughs> มีคัตเตอร์นะครับ ไขควงนะครับ ไม้ปาด มีอะไรอีกครับ
ก็ได้ไปด้วยแต่ไม่เอา
ฟุตเหล็กนะครับ มีประมาณนี้แหละในการทำงานกรอบนะครับ เพราะว่าอันนี้มันสำเร็จรูปนะครับ ง่ายในการทำนะครับ สั่งกรอบกับเรานะครับ ความสำเร็จก็สำเร็จไปแล้วนะครับ ครึ่งหนึ่งนะครับ ให้พี่กิจเป็นพี่เลี้ยงในการทำธุรกิจกรอบลอยนะครับ โอเค เรามาแกะกันเลยดีกว่านะครับ ใช้คัตเตอร์นะครับ กรีด เก็บรักษา air bubble ไว้นะครับ เพราะว่าเก็บกลับไปห่อให้ลูกค้าได้นะครับ อ่าโอเค อ่าแกะแล้วแกะแล้วนะครับ เดี๋ยวไปกันต่อเลยนะครับ อ่าหลังจากเราแกะชิ้นงานออกมาแล้วนะครับ อ่ามาดูว่าหน้าตาก็ ด้านหลังนะครับ เป็นไม้นะครับ ติดเทปขอบเรียบร้อยนะครับ ด้านหน้าที่เห็นขาวๆนี้เป็นเทปกาวนะครับสำเร็จรูปนะครับพร้อม ติดงานส่วนนี้เป็น พี วี ซี ดำนะครับ นะครับงานเรียบร้อยนะครับ ชิ้นงานดูเรียบร้อยนะครับ ทีนี้มาดูว่า เราจะใช้งานมันอย่างไรนะครับ
ต้องปรับเป็นหมูเรื่องก่อน
โอเคนะครับรูปพร้อม กระดานพร้อมนะครับ ดูรูปนะครับ เอาด้านท็อปนะครับ เราจะแตะบนขอบนี้ก่อนนะ อ่า <coughs> อ่าต่อนะครับ นี่นะครับด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น ไม้อย่างสวยนะครับโอเคนะครับ ทีนี้นะครับ เทคนิคอีกคลิกหนึ่ง รูปที่ได้มาจากทางร้านเนี่ยจะเป็นรูปเต็มนิ้วนะครับรูปเต็มนิ้ว ทีนี้ ทางร้านจะลดขนาดกรอบให้เล็กกว่ารูปนะครับเพื่อการติดลงไปให้สะดวก นะครับถ้าเราพอดีเป๊ะเนี่ย มันก็จะยากในการติดรูปลงไปนะครับ อ่าอันนั้นเนี่ยเวลาได้รับกรอบไปอย่าตกใจนะครับมันเป็นประสบการณ์ที่สะสมมา เพื่อทำงานให้มันง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าน้องๆเนี่ยเริ่มต้นจากการอัดรูปจากร้าน นะครับดังนั้น อัดรูปจากร้านมามันจะเต็มนิ้วนะครับ ดังนั้นกรอบนี่ก็จะต้องเล็กกว่า ด้านละมิลถึงสองมิลนะครับ เพื่ออะไรเพื่ออะไรนะครับ เพื่อการ ติดแล้วเหลือขอบนะครับ เพื่อให้เรากรีดทิ้งได้นะครับ โอเค มาดูกันต่อเลยนะครับ อ่าจะติดจากด้านบนนะครับ อ่าสิ่งที่จะใช้ก็คือไม้บรรทัดนะครับ ทาบ นะครับ ระยะประมาณหนึ่งนิ้วนะ กรีดเบาๆ ใช้ ด้านสันนะครับ ไม่ใช่ด้านคมนะ กรีดนำร่องนำทางเฉยๆครับ นำทางเฉยๆนะ เพื่อเป็นไกด์ไลน์ในการพับนะครับ อ่าพอสกิดฟิล์มขึ้นมานะครับ อ่า อย่างนี้นะครับ นี่นะ อันนี้เป็นกาวนะครับ เป็นกาวเหนียวนะครับ ดึงขึ้นมาครับ อ่าพับ นะครับ พับ พับเสร็จนะครับ เอารูปนะครับ ทาบลงไปกะระยะก่อนนะครับ
ตามไม่ขึ้นมา
จับขอบนะ จับขอบนะครับ ลูดมาเพื่อเช็คว่า รูปนั้นล้นออกจากขอบนะครับ ใช้การสัมผัสดูนะครับ จากนั้นก็ กดตรงกลางนะครับ แล้วก็รีดออกซ้ายขวา
แกะมาแล้ว
อ่าโอเคนะครับ กดตรงกลางนะครับ ใช้นิ้วชี้นะ แล้วก็รีดออกซ้ายขวานะครับ อ่าโอเค ตอนนี้ ส่วนนี้โดน ยึดไปกับกาวแล้วนะครับ เราก็รูดให้เรียบร้อยนะครับ อ่าโอเคนะครับ จากนั้นนะครับ อ่ามาถึงขั้นตอนการ ผมขอหมุนนิดนึงอ่าเพื่อให้น้องๆได้เห็นการทำงานนะครับ อ่าโอเคนะครับ อุปกรณ์ต่อไปที่เราจะต้องใช้นะครับ ก็คือ ไม้ปาดอ่าไม้ปาดยางนะครับ
เฮ้ยมันเหมือนตาย
อ่านะครับ ตัวนี้นะครับ รีด ให้มันแนบไปกับผิวกาวนะครับ
เต็มไปหมดแล้วเนี่ย
อ่าพอรีดเสร็จนะครับ ตลบรูปขึ้นมานะครับ จับไปที่ขอบกระดาษตัวนี้นะครับ ดึงไว้อย่างนี้นะ ตลบรูปกลับนะครับ
ด้วยฉันโดนที่มา
จากนั้นใช้ไม้ปาดนะครับ
ไม่ใช่
ค่อยๆรีดไปนะครับ พร้อมกับดึงเทปกาว ข้างหลัง
กล้องสั่น ช่วยมีกล้องกับกันเองไม่โอเค
อ่าโอเค เรียบร้อยนะครับ
ไม่
อ่าติดลงไปเรียบร้อยนะครับ สังเกตนะครับอ่าจะเห็น กระดาษล้นนะครับ เห็นไหมฮะ พวกนี้นะครับเราจะใช้คัตเตอร์กรีดทิ้งนะครับ
ตัวอะไรใหม่ๆด้วย
อ่ะโอเคนะครับ อุปกรณ์ต่อไปนะครับ ก็คือใบมีดคัตเตอร์นะครับ โอเคนะครับ
ออกจากแมปเร็ว
อ่า
ก็ได้หยอด
กรีดครั้งเดียวเลยนะครับ
อ่าเดี๋ยวพี่จะ ตั้งหมดไป เราพี่เครียด ใช่สุดมาก
ขาดให้ นะครับครั้งเดียวเลย
โอเค
อ่าหลุดออกแล้วนะครับ
ลง
อ่าระวังมันกินเข้าไปในเทป พี วี ซี นะ ระมัดระวังนิดนึงนะครับ
ว่าเราทางศักดิ์สิทธิ์
พยายามกรีดให้ขาดนะครับ อ่า อ่าโอเคนะครับ เรียบร้อยนะ
ดูว่า
เรียบร้อยครับ
นี่ก่อน
อ่าตอนนี้ เราได้ติดรูปนะครับ ลงไปที่กรอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็คือติดห่วงนะครับ ไม้บรรทัด
จะด่าก่อนเดี๋ยวตึงแล้ว ตกใจหมด
วัดกึ่งกลางเลยนะครับ
ลืมเนื้อมาหันไปด้วยนะ
กดมาร์กไว้นะครับ เป็นจุดนะครับ ใช้น็อตนะครับ
เออพวกเอ็นเดอร์แมว
ใช้หูแขวนนะครับ
บ้า
ใส่น็อตลงไปเลยนะครับ
เออไม่ไหวไม่ไหว ต้องใช้น้ำหน่อยเร็ว
แล้วก็ ประคอง
เพราะว่าเอ็นเดอร์แมนนะทำฉันให้ตาย แกทำอะไรให้เอ็นเดอร์แมน เอาน้ำไปซะ ฮ่าฮ่าตายซะเอ็นเดอร์แมนแกต้องโดนน้ำน้ำกา
โอเค นะครับ
เม็ด
เห็นไหมครับ เรียบร้อยนะครับ
ตัวแม่โอ๊ยบอสมาแล้วบอสมาแล้ว
เราก็จะได้
นั่นไง
กรอบรอยนะครับ
นั่นไง
พร้อมส่งให้ลูกค้านะครับ
มังกร
ไม่เกิน สิบ นาทีนะครับ ในการทำงานครั้งนี้นะครับ
มิดทุบมัน
อ่าโอเคนะครับ เห็นไหมครับว่าชิ้นงานสำเร็จแล้วนะ มีรูปนะครับ เห็นไหมครับ เป็นไม้กระดาน เอ็ม ดี เอฟ นะครับ มีขอบนะครับ หนาหนึ่งเซนนะครับด้านนี้
มีเบดล็อกด้วย
หนาหนึ่งนิ้วตามมาตรฐานนะครับ มาตรฐานกรอบลอยเลยนะครับ อ่าครับ อ่า แค่คุณสั่งกรอบลอยสำเร็จรูปกับเรานะครับ
มาป้องกันมัน เพราะว่ามังกรมันจะตาย
ความสำเร็จนะครับก็
มาอีก
สำเร็จไปแล้วครึ่งหนึ่งนะครับอ่าดังนั้นเนี่ย
มังกรมันหายไปไหน
หากใคร ขยันรับออเดอร์นะครับ
นอนอยู่
รับออเดอร์ไว้ก่อนนะครับ เอาเวลาไปรับออเดอร์นะ แล้วก็
มันหมดหรือยัง
ไอ้พวกของพวกเนี้ยนะครับ ให้ให้เป็นสินค้ามาตรฐาน
มีเอนเดอร์แมนเพิ่มไหม
ของทางร้านคิดนอกกรอบแกลเลอรี่นะครับ
ได้
โอเคนะครับ ในการรีวิวการใช้กรอบลอยสำเร็จรูปของร้านคิดนอกกรอบแกลเลอรี่ อ่าก็คงจะขอ bye bye กันก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ระวัง